สวัสดีนะผมพบกับรายการ newGRGTV นะผมคลิปนี้เราจะมาตกปลาครับเกมตกปลานะครับผมแต่นี่เรามันจะไม่ใช่มาตกปลา มาตก สัตว์ประหลาดในท้องทะเลนี้นะฮะ เนื่องจากนั้นผมก็ตกได้เป็นตัวหนึ่งแล้วนะครับผมก็ เสียงครับเสียง เอาละตกกันเลยคึก เป็นศักดิ์สิทธิ์ของเราตกมาให้ได้ครับมาแล้วครับ จะใช้ทักษะในการคลิกอย่างไวครับผม โอ้ อดนะฮะ โหดมากครับผม มาแล้ว ตกปลามีปลาโบราณในตกเปียก ฉลามโบราณมั้งครับเนี่ย อันเนี้ยผมก็ได้ตกได้ไปตัวนึงโอ้โหเนซี่ผมไม่รู้นะครับ อันนี้มาเก็บในแคตตาล็อกของเราตอนไหนน้ำหนักน้อยๆเอานี่มาแทนแซลมอน ฮะโอ้โหฉลามโบราณ ตกดีกว่าให้ได้ครับผม อุ้ยอุ้ยนี่ดูมันน่าจะไม่ใช่นะครับว่า มันต้องเร็วกว่านี้มันกระชากเบ็ดเลยนะฮะ โหดมาก อุ้ยชะอึ๊บอึ๊บอีอย่าง นี่เจ็ด เสียง มีตัวเดิมแต่ว่าน้ำหนักมากกว่านะฮะ โอ้ยโหดแท้ เสียงก็หลอนแล้วนะครับผม มาตกเจ้าพี่ยักษ์กันนะฮะ ระวังนะไม่โดนไม่โดนตรงนี้ไม่กระชากเบ็ดนะครับ อุ้ยเอาแล้วครับเอาแล้ว เสียงนะเสียงฮะ เสียง หลอนมากอะ เวลพอเพิ่งอัพแล้วก็ได้ที่ใหม่มาฮะ เฮ้อ ตัวอะไรเนี่ย มันเป็นนี่เขตของปลาโบราณทั้งนั้นนะเนี่ยเดี๋ยวตกตัวพันเนี้ย นะ เอาแทนเจ้าปลานี่เลย โอ้โหสุดยอดมากสุดยอดจริงๆนะครับ เจ้า ตกเจ้าเสียงไอ้นี่ได้ เป็นไงฮะ อุ๊ย เดี๋ยวคำเมือไปแล้ว ต้องซื้อเบ็ดใหม่ครับเบ็ดนี้มันไม่ทนต้องซื้อเบ็ดต้องซื้อเส้นใหม่เลย แต่ยังงบไม่มีอ่ะตังค์ไม่มี เสียงหลอนมากครับผม อุ๊ย แป๊บนะฮะสักครู่เข้าร้านก่อน นี่ เบ็ด อยู่ไหนมานี่ไง เราใช้อันนี้อยู่สินะ นะ แพงโคตรเลยนะ ต้องซื้ออันเนี้ยถ้าจะตกมันนะ โล16ไม่เป็นไรฮะ เบ็ดนี้แหละ ตกมันให้ได้ฮะ ระวังนะมันจะชอบไปโดนคลื่นเสมอ เหมือนเมื่อกี้2รอบอุ๊ยเอาแล้วครับ รู้ใช้เป่านะฮะ อิชะ นี่น่าจะไม่ค่อยถนามือเท่าไหร่นะเนี่ย กะแล้วตัวเดิม ไปตกไอ้เจ้านี้ให้ได้ฮะอุ๊ยเอาแล้วครับเนี่ย อันนี้น่าจะใช่ครับ อุ้ย มันก็ชวกไปเลยนะครับผม มันลำบากมากเลยนะครับ มันก็ชวกเบ็ดไปเลยฮะ ลองดิ โอ้ตัวอะไรนะตัวเดิม แถบมันนี่แถบปลาโบราณนะ เอาแล้วฮะ น้องใจเย็นฮะ นี่ครับได้แล้วโอ้โห7 กิโลฮะ มากกว่าเดิมด้วยนะครับผม ละเราก็ตกไอ้เจ้านี่ได้แล้วนะฮะโอ้โหโหดแท้นะฮะ ผมตกอีกสักตัวแล้วก็พอนะครับผม แหมโอ๊ย นะครับ หลอนมากเลยนะตกอีกตัวหนึ่งอ่ะตัวหนึ่ง อุ้ยเอาแล้วฮะ นะฮะเพลินเพลินเพลินเกมนี้ เล่นจนตัว14แล้ว เรียบร้อยอีกตัวแล้วฮะ งั้นผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วการตกเจ้าไอปีศาจนี่นะครับผมถ้าผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่รับชมบ๊ายบาย